สบายดีมาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่ง มื้อนี้สาวรุ่งสิมาผัดแตงใส่เนื้อไก่พี่น้อง เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวน้อยสาวรุ่งนี่เด้อเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะอาจมีเสียงรบกวนในขอโทษขออภัยพี่น้องเฮ็ดกินแลงพี่น้องอาจสิแซวแน่ ลูกหลานเนาะ นี่ผัดแตงใส่ไข่สาวรุ่งก็แตงหน่วยหนึงบ่ได้ผัดหลายพี่น้อง ก็มีมะเขือเทศสองลูกบักเลนเนาะ นี่เนื้อไก่สาวรุ่งก็ซอยเรียบร้อยเนื้อไก่ เป็นเนื้อไก่เป็นน่องไก่พี่น้องสาวรุ่งเอาแต่เนื้อมันแล้วก็มีหนังหน่อยนึงเนาะ พริกกับกระเทียม ก็บ่ได้ใส่หลาย อันนี้สูตรสาวรุ่งพี่น้อง สูตรง่ายๆสบายสบาย ผู้ใดมักสูตรสาวรุ่งเป็นตาแซ่บล่ะเฮ็ดนำบ่าวน้อยสาวรุ่งเด้อพี่น้องสูตรนี้นะ ผัดแตงใส่เนื้อไก่ไปเบิ่งกันเลยสาวรุ่งสิเริ่มผัดแล้วเนาะ สาวรุ่งก็เอาน้ำมันใส่หม้อเลยพี่น้องเปิดไฟละ น้ำมันใส่หม้อ ก็สิเอาพริกกับกระเทียมที่เอา โขลกไว้ใส่กัน สิมืดแน่ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเฮ็ดกินแลง พริกกับกระเทียมมันหอมก่อนสาวรุ่งจังสิเอาเนื้อไก่ลง กระเทียมเริ่มหอมแล้วเอาเนื้อไก่ลงแบบนี้พี่น้อง ผู้ใดสิใส่พริกก็ได้บ่ใส่ก็ได้เนาะสาวรุ่งก็อยาก ให้มีรสชาติเผ็ดหน่อยนึงเนาะ สาวรุ่งก็สิเริ่มปรุงพี่น้อง ใส่ซอสฟ้าเขียว น้ำมันหอย ผงชูรส ปรุงง่ายๆสบายเลยพี่น้อง บ่ยุ่งยากเครื่องปรุงสาวรุ่ง น้ำตาลหน่อยนึง สาวรุ่งสิเอาแตงลง เอาแตงเอามะเขือเทศลงอ่ะพี่น้อง เติมน้ำหน่อยนึงก่อน เป็นอาหารง่ายๆพี่น้องบ่ยุ่งยาก ลุงสิเพิ่มซีอิ๊วดำหวานไปหน่อยนึงเนาะเพิ่มสีสัน ว่าเพิ่มหน่อยนึงคือว่าลงหลาย สีสันเป็นตาแซ่บแล้วพี่น้อง สีสันเป็นตาแซ่บแล้ว ผัดแตงกวา ใส่เนื้อไก่เนาะ สุกแล้วพี่น้องแล้วสิซีมมึงรสชาติก่อน ลุงซีมมึงรสชาติก่อน ว่าจางหน่อยหนึ่ง ซอสฟ้าเขียว รสชาติตามใจมากเลยพี่น้อง <coughs> โอ้ยจนว่าไอ <coughs> แซ่บหลายแซ่บหลาย <coughs> แล้วแล้วพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่สุกละสุกละ จะลุงก็ขอขอบใจเนาะเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวน้อยสาวลุงบ่ถิ่มบ่ปะ มื้อนี้สาวลุงก็ไม่เฮ็ดเมนูง่ายๆสบายๆเนาะ พี่น้องได้เบิ่งนำกัน เอาไปพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายขอบใจขอบคุณค่ะ